กระทรวงคมนาคม โดยกรมการขนส่งทางบก ตอบสนองทุกความต้องการของประชาชน พร้อมขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล สู่การปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาเป็นส่วนสำคัญ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาประเทศ สู่การเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ภายใต้วิสัยทัศน์การเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม ในการควบคุม กำกับ และดูแลระบบการขนส่งทางถนนให้มีคุณภาพและปลอดภัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการอำนวยความสะดวกในการให้บริการงานอนุญาตประกอบการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก และยกระดับการให้บริการ กรมการขนส่งทางบก จึงดำเนินโครงการพัฒนาระบบงานการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก ซึ่งเป็นการพัฒนาระบบและเปิดช่องทางการดำเนินการเกี่ยวกับงานอนุญาตประกอบการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก แบบออนไลน์ ที่ประชาชนสามารถยื่นคำขอผ่านระบบงานอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยตนเอง พร้อมได้รับใบอนุญาตและใบเสร็จรับเงินทันทีผ่านระบบออนไลน์ ระบบจะเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ข้อมูลรายละเอียดตัวรถ ข้อมูลการดำเนินการต่างๆ เกี่ยวกับใบอนุญาตประกอบการขนส่งจากระบบฐานข้อมูลกลาง กรมการขนส่งทางบก รวมถึงมีการเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานอื่นๆ เช่น การเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎรของกรมการปกครอง การเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนนิติบุคคลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า การเชื่อมโยงข้อมูลการชำระเงินของกรมบัญชีกลาง การเชื่อมโยงข้อมูลคำขอกับระบบ บิทส์ Portal ของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ โดยมีระบบในการบริหารจัดการ การติดตาม ตรวจสอบ และระบบการป้องกันการปลอมแปลง เพื่อพัฒนาการให้บริการของภาครัฐให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผู้ประกอบการสามารถยื่นคำขอเกี่ยวกับงานอนุญาตประกอบการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก เช่น การขอออกใบอนุญาตประกอบการขนส่งไม่ประจำทางด้วยรถบรรทุก การต่ออายุใบอนุญาต การขอกำหนดหรือปรับปรุงเงื่อนไขในใบอนุญาต ผ่านระบบ e-Service การอนุญาตประกอบการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก โดยเมื่อยื่นคำขอเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ผู้ยื่นคำขอจะสามารถติดตามสถานะคำขอได้ผ่านช่องทางออนไลน์ในทุกขั้นตอนการดำเนินการในแบบเรียลไทม์ หลังจากที่ผู้ประกอบการยื่นคำขอแบบออนไลน์แล้ว ระบบจะมอบหมายงานให้กับเจ้าหน้าที่ พร้อมตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารคำขอที่ผู้ประกอบการได้ยื่นคำขอมาโดยอัตโนมัติ จากนั้นระบบจะทำการนัดหมายเข้าตรวจสอบสถานประกอบการผ่านระบบออนไลน์ และแจ้งกำหนดนัดหมายไปยังผู้ประกอบการเพื่อรับทราบผ่านทางอีเมล ระบบจะอำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ในการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบสถานประกอบการ โดยเจ้าหน้าที่สามารถบันทึกข้อมูลผลการตรวจสอบสถานประกอบการได้ผ่านโมบายแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ iOS และ Android หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสถานประกอบการแล้ว ข้อมูลทั้งหมดจะถูกรวบรวมและจัดส่งเข้าสู่กระบวนการพิจารณาเห็นชอบของนายทะเบียนและคณะอนุกรรมการผ่านระบบออนไลน์โดยอัตโนมัติ เมื่อคำขอผ่านการพิจารณา ระบบจะแสดงรายละเอียดพร้อมคำนวณเงินค่าธรรมเนียม แจ้งไปยังผู้ยื่นคำขอเพื่อตรวจสอบข้อมูลและชำระเงินค่าธรรมเนียม โดยสามารถชำระเงินค่าธรรมเนียมได้ผ่านช่องทางการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ หลังจากผู้ยื่นคำขอชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ระบบจะออกเอกสารใบอนุญาตประกอบการ และใบเสร็จรับเงินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ และส่งไปยังผู้ยื่นคำขอผ่านทางช่องทางออนไลน์ เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถจัดพิมพ์เอกสารหลักฐานได้เอง โดยไม่ต้องเดินทางมารับเอกสารที่กรมการขนส่งทางบก ระบบ e-Service การอนุญาตประกอบการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก จะสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชน ในการดำเนินการเกี่ยวกับงานอนุญาตประกอบการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เข้าถึงได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ได้รับเอกสารในทันทีที่ได้รับการพิจารณาอนุมัติและชำระเงิน ส่งเสริมภาพลักษณ์ขององค์กรภาครัฐ ในการเป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญในการนำนวัตกรรมมาใช้ในการให้บริการประชาชน และสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง